สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็มีเมนูอาหารจานเดียวมาฝากกันค่ะ วันนี้นะคะเรายังไม่ move on จากเมนูไข่ค่ะ เพราะว่าไข่ไก่เนี่ยเป็นเมนูที่ประหยัดหาซื้อได้ง่าย แล้วก็สามารถนำมาสร้างสรรค์ได้หลากหลายเมนูเลยนะคะ วันนี้เราก็เลยจะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูข้าวไข่ข้นกุ้งค่ะ เมนูนี้เนี่ยหน้าตาน่ารักแล้วก็ใช้เวลาในการทำน้อยมากๆเลยนะคะ รวมทั้งหมดแล้วเนี่ยไม่ถึง ยี่สิบ นาทีเลยค่ะและวัตถุดิบที่เพื่อนๆจะต้องเตรียมในวันนี้นะคะ ก็จะมีไข่ไก่ค่ะ วันนี้เราใช้เป็นไข่ไก่เบอร์ใหญ่หน่อย สาม ฟองค่ะ กุ้ง อันนี้ปอกเปลือกแล้วก็ผ่าหลังออกเรียบร้อยแล้วนะคะ สี่ ตัว เนยเราใช้เป็นเนยเค็มค่ะ ประมาณ สอง ช้อนโต๊ะ แล้วก็หลังจากนี้ก็จะเป็นส่วนของพริกน้ำปลานะคะ ก็จะมีกระเทียมพริกมะนาว แล้วก็น้ำปลาค่ะ วัตถุดิบหลักๆก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเนี่ยเราก็มาเริ่มทำกันเลยค่ะ โดยเราจะเริ่มจากทำพริกน้ำปลากันก่อนนะคะ นำพริกมาซอย จะซอยหรือว่าจะสับก็ได้นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบ วันนี้เราหั่นเขาเป็นแว่นบางๆแบบนี้ค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะหั่นกระเทียมค่ะ กระเทียมเนี่ยเราใช้เป็นกระเทียมจีนนะคะ ในสูตรของเราวันนี้เราใช้ทั้งหมด สาม กลีบ ก็คือเราจะแบ่งเขามาทำตัวพริกน้ำปลาเนี่ยเพียงแค่หนึ่งกลีบเท่านั้นนะคะ อีกสองกลีบเนี่ยเราจะนำเขาไปสับใส่ในตัวไข่ข้นค่ะ เมื่อเราซอยกระเทียมบางๆแบบนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะนำทั้งพริกซอยแล้วก็กระเทียมซอยเนี่ยใส่ลงไปในน้ำปลาค่ะ จริงๆแล้วสูตรพริกน้ำปลาเนี่ยเพื่อนๆสามารถปรุงรสเองได้ตามชอบเลยนะคะ เพราะว่าบางคนเขาก็จะใส่เป็นน้ำตาลลงไปด้วยนะคะ เพื่อให้มีรสหวานเล็กๆปลายลิ้นค่ะ แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้ต้องการรสชาติหวานนะคะ หลังจากใส่พริกกระเทียมลงไปแล้วเราก็บีบมะนาวตามลงไปค่ะ คนนิดหน่อยให้ส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยพอเข้ากันนะคะ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูน้ำปลาพริกของเรา ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปทำตัวไข่ข้นกันค่ะ นำกระเทียมที่เหลือสองกลีบนะคะ มาสับให้ละเอียดเลยค่ะ เมื่อเราสับกระเทียมเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาเตรียมในส่วนของไข่ไก่กันค่ะ ตอกไข่ลงไปในชามผสมนะคะ จริงๆแล้วเพื่อนๆสามารถกำหนดอัตราส่วนเองได้นะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆทำมากหรือทำน้อยเท่าไหร่นะคะ จากนั้นเราก็จะตีไข่ให้เขาแตกเหมือนเวลาที่เรากำลังจะทำไข่เจียวค่ะ วันนี้เนี่ยเราไม่ปรุงรสในไข่ไก่เลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็ต้องไปรับประทานคู่กับน้ำปลาพริกอยู่แล้ว ก็เดี๋ยวมันจะมีความเค็มเกินไปค่ะ ตีเขาแตกเข้ากันดีแบบนี้นะคะ เราก็จะนำไข่ของเราเนี่ยมากรองหนึ่งรอบค่ะ ถ้าหากว่าใครไม่ได้กังวลว่าไข่ของเราจะเป็นลิ่มเป็นก้อน หรือว่าไม่เนียนสวยเนี่ย ก็ไม่ต้องกรองก็ได้นะคะ สามารถข้ามขั้นตอนนี้ไปได้เลยค่ะ แต่ว่าถ้าเรากรองเนี่ยไข่ของเราก็จะมีความเนียน มีความละเอียดมากกว่านะคะ เมื่อเรากรองไข่เสร็จแล้วนะคะ เราก็เตรียมไปทำตัวไข่ข้นกันค่ะ ตั้งกระทะโดยใช้ไฟปานกลางค่อนไปทางไฟอ่อนนะคะ จากนั้นก็ใส่เนยลงไปค่ะ ถ้าหากว่าใครไม่ใช้เนยอยากใช้เป็นน้ำมันพืชหรือว่าพวก olive oil อย่างนี้ก็ได้นะคะ เอาตามที่เราสะดวกหาได้ค่ะ ตั้งไฟต่อจนกว่าเนยจะเริ่มละลายนะคะ เมื่อเนยเริ่มละลายดีเนี่ย เราก็จะใส่กระเทียมสับลงไปค่ะ ผัดเนยกับกระเทียมจนหอมดีเลยนะคะ แต่ว่าต้องระวัง ระวังตัวกระเทียมจะไหม้นะคะ ถ้าไหม้เนี่ยจะทำให้ ตัวไข่ข้นของเรามีรสชาติขมนะคะ เมื่อผัดจนกระเทียมหอมดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่กุ้งลงไปค่ะ ตั้งไฟปานกลางค่อนไปทางไฟอ่อนนะคะ อย่างที่บอกผัดไปเรื่อยๆจนกว่ากุ้งของเราเนี่ยจะสุกนะคะ อย่าให้เขาสุกจนเกินไปนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเนื้อเขาจะมีความแข็งแล้วก็กระด้างนะคะ เมื่อเขาเริ่มสุกดีแล้วเนี่ยเราก็ตักเขาลงจากกระทะได้เลยค่ะ แล้วก็จะพักในส่วนของกุ้งเอาไว้ก่อนค่ะ เราจะปิดไฟแล้วก็พักกระทะไว้ให้เขาเอ่อพออุ่นๆนะคะ แล้วจากนั้นเนี่ยเราก็จะตั้งกระทะใหม่อีกทีนึง ทีนี้เราจะใช้ไฟอ่อนนะคะ แล้วก็เทไข่ของเราลงไปค่ะ ใช้ช้อนหรือว่าตะหลิวหรือว่าทัพพีหรือไม้พายก็ได้นะคะ กวนไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนกว่าไข่เขาจะเริ่มมีความสุกเป็นลิ่มแบบนี้นะคะ เมื่อเขาเริ่มสุกเนี่ยให้เราปิดไฟเลยค่ะ แล้วก็คนต่อไปเรื่อยๆนะคะ ความร้อนจากกระทะเนี่ยก็จะทำให้ไข่เขาสุกต่อไปได้นะคะ เมื่อไข่อยู่ในระดับที่เราพอใจแล้วเนี่ย เราก็ ยกเขาไปเทใส่ข้าวได้เลยค่ะ ข้าวไข่ข้นเนี่ยจะต้องมีความข้นของไข่แบบนี้นะคะ ถ้าสุกเกินไปเนี่ยก็จะไม่ใช่ข้าวไข่ข้นแล้วนะ เทราดข้าวแบบนี้นะคะ แล้วก็ วางตามด้วยกุ้งที่เรา เอ่อ ผัดเอาไว้กับเนยนะคะ จัดเรียงยังไงก็ได้ค่ะ เอาตามที่เราชอบ แล้วก็คิดว่ามันน่าจะสวยนะคะ ถ้าหากว่าใครไม่ชอบกุ้งเป็นชิ้นแบบนี้ สามารถนำกุ้งไปสับก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็ค่อยนำไปผัดกับเนย แล้วก็ถึงเวลาจะเสิร์ฟเนี่ย เราก็นำกุ้งสับเนี่ยมาราดลงบนไข่ก็ได้เหมือนกันค่ะ แต่งหน้าด้วยผักชีเล็กน้อยค่ะ เสิร์ฟคู่กับน้ำปลาพริกที่เราทำเอาไว้เมื่อตอนแรกค่ะ เพียงเท่านี้เนี่ยก็เรียบร้อยแล้วสำหรับเมนูข้าวไข่ข้นกุ้งเสิร์ฟพร้อมน้ำปลาพริกของเราในวันนี้ เป็นเมนูที่ทำง่ายมากๆ แล้วก็ใช้เวลาในการทำเนี่ยน้อยมากๆเลยนะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิปค่ะ สำหรับวันนี้ทางช่องสวนครัวต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว พบกันใหม่ได้ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ